สวัสดีครับ วันนี้พวกเราได้กลุ่มของเวียดนามนะครับ Xin chào เวียดนาม แต่ก่อนเราจะไปรู้เนื้อหาเกี่ยวกับประเทศเวียดนามกันนะครับ เราต้องมารู้ความหมายของ AEC กันก่อน AEC หรือ ASEAN Economic Community นะครับ คือการรวมตัวของทั้งหมด 10 ชาติในอาเซียนนะครับ ประกอบไปด้วยประเทศไทย พม่า ลาว เวียดนาม มาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ กัมพูชา และบรูไนนะครับ เพื่อที่จะได้มีผลประโยชน์ร่วมกันทางเศรษฐกิจนะครับ ความสำคัญนะครับคือ 1 เป็นการตลาดและพื้นฐานการผลิตร่วมกันครับ เพื่อเคลื่อนย้ายสินค้า บริการ ลงทุน แรงงาน เงินทุนอย่างเสรีนะครับ 2. สร้างขีดหรือความสามารถทางเศรษฐกิจนะครับ ให้ความสำคัญกับประเด็นด้านนโยบายที่ช่วยการรวมกลุ่ม เช่น นโยบายการแข่งขัน นโยบายทางภาษีครับ แล้วก็ร่วมกันดำเนินการโดยแลกเปลี่ยนข้อมูล ฝึกอบรมบุคลากรร่วมกัน 3 คือสร้างความเท่าเทียมในการพัฒนาทางเศรษฐกิจนะครับ คือช่วยสนับสนุนการพัฒนา SMEs นะครับ แล้วก็สร้างขีดหรือความสามารถผ่านโครงการที่มีอยู่นะครับ 4 คือการบูรณาการเข้ากับเศรษฐกิจโลกนะครับ เน้นการปรับประสานนโยบายเศรษฐกิจของอาเซียนนั้นนอกภูมิภาค เช่น การทำ FTA นะครับ ต่อไปเหตุผลที่ต้องรวมกลุ่มกันเนี่ยคือช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจโลก แล้วก็เพิ่มความสามารถในการแข่งขันของอาเซียนในตลาดโลก ปัจจัยการผลิตระหว่างประเทศสมาชิกทั้งในด้านการค้าสินค้า การบริการ การลงทุน เงินทุน และแรงงานครับ
ประเทศเวียดนามมีพื้นที่เป็นแนวยาวคล้ายตัวเอส มีพื้นที่ประมาณ 331,690 ตารางกิโลเมตร คิดเป็น 65 ของพื้นที่ประเทศไทย ตั้งอยู่ด้านตะวันออกของคาบสมุทรอินโดจีน สภาพภูมิศาสตร์ประเทศเวียดนาม ภาคเหนือประกอบด้วยภูเขาสูง เช่น เทือกเขาฟานซิปาน ซึ่งมีความสูงประมาณ 3,143 เมตร แม่น้ำสำคัญคือแม่น้ำกุ้ง ภาคกลางพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบสูง ประกอบด้วยหินภูเขาไฟ หาดทราย เนินทราย และทะเลทราย ภาคใต้พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบสูงและมีที่ราบสูงที่สำคัญคือบริเวณสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขง หรือที่รู้จักใช้ชื่อกูลองยาง สภาพภูมิอากาศ ภาคเหนือมีภูมิอากาศคล้ายเขตร้อน มีอุณหภูมิแตกต่างกันอย่างมากระหว่างช่วงร้อนที่สุดและหนาวที่สุด โดยมีสี่ฤดู คือ ฤดูใบไม้ผลิ ฤดูร้อน ฤดูใบไม้ร่วง ฤดูหนาว ภาคกลางและภาคใต้มีภูมิอากาศคล้ายแถบเส้นศูนย์สูตร มีสองฤดู คือ ฤดูฝน ฤดูแล้ง ภาษา ภาษาเวียดนามเป็นภาษาในตระกูลภาษาออสโตรเอเชียติก อันเป็นภาษาประจำชาติและภาษาราชการของประเทศเวียดนาม ภาษาเวียดนามเดิมใช้อักษรจือโน้มในการเขียน ซึ่งเป็นตัวหนังสือคำที่ดัดแปลงมาจากอักษรจีนจืออัน ประชากร ประชากรของประเทศเวียดนาม ณ ปัจจุบัน กรกฎาคม 2525 มีประมาณ 100,030,000,000 คน ทำให้เวียดนามเป็นประเทศที่มีประชากรมากเป็นอันดับ 15 ของโลก และเป็นอันดับ 3 ในกลุ่มประเทศอาเซียน
การเมือง ปกครองในระบอบสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ ประธานาธิบดีเป็นประมุขและผู้บัญชาการกองทัพ พรรคการเมืองมีพรรคการเมืองเดียวคือ พรรคคอมมิวนิสต์เวียดนาม ยึดแนวทางมาร์ก-เลนินในการบริหารประเทศ โดยมีอำนาจสูงสุดตามรัฐธรรมนูญที่ประกาศในเมื่อปี 2535 สกุลเงิน ตัวย่อสกุลเงิน ด้งเวียดนาม อัตราแลกเปลี่ยนดอลลาร์สหรัฐ 26,180 ด้งเวียดนาม 1 ดอลลาร์สหรัฐ อัตราแลกเปลี่ยนต่อบาท 1 บาทต่อ 807.70 ด้งเวียดนาม เวลา เวลาเวียดนามกับไทยเทียบจะเท่า แต่ไม่ได้เท่ากันทีเดียว เวลาไทยกับเวียดนามต่างกันเพียง 1 นาทีเท่านั้น เวลาเวียดนามและไทยใกล้เคียงกันมากเพราะทั้งสองประเทศตั้งอยู่ในเขตเวลาใกล้เคียงกัน ภาวะเศรษฐกิจ เศรษฐกิจเวียดนามปี 2567 เติบโตเร่งขึ้นมาที่ 7.09% สูงกว่า 5.05% ในปี 2566 โดยมีปัจจัยหนุนจากการขนส่ง การลงทุนในภาพรวม การบริโภคในประเทศ เศรษฐกิจเวียดนามปี 2568 คาดเติบโตที่ 6.8% โดยมีปัจจัยหนุนจากเม็ดเงิน FDI คาดยังคงเพิ่มขึ้น การส่งออกยังคงเติบโตในเกณฑ์ดี แม้ว่าจะโตชะลอมาที่ 12.0% ในปี 2568 เรื่องชี้วัดเศรษฐกิจที่สำคัญ รัฐบาลเวียดนามได้กำหนดดัชนีชี้วัดในการพัฒนาเศรษฐกิจสำหรับระยะเวลา 5 ปี ค.ศ. 2021 ถึง ค.ศ. 2025 และ 10 ปี ค.ศ. 2021 ถึง ค.ศ. 2030
นโยบายการค้าต่างประเทศ ส่งเสริมการค้าเสรีโดยรัฐบาล มีการปรับปรุงกฎหมายและระเบียบให้เอื้ออำนวยต่อการค้าระหว่างประเทศ นโยบายเศรษฐกิจการค้าของเวียดนามยังคงเป็นไปในทิศทางเดิมนับจากการปฏิรูปเศรษฐกิจและสังคมตามนโยบายโด่ยเหมย ภายในปี 2563 เวียดนามมีการปรับตัวให้เข้ากับเศรษฐกิจแบบเสรีของโลก การค้าระหว่างประเทศ การค้าระหว่างประเทศของสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ในช่วง 11 เดือนแรกของปี 2567 สหรัฐอเมริกายังคงเป็นผู้นำเข้าสินค้าเวียดนามรายใหญ่ที่สุด ตลาดนำเข้าหลักของเวียดนามได้แก่จีน สินค้านำเข้า 1. เครื่องจักรไฟฟ้า 2. เครื่องจักรอุตสาหกรรม 3. พลาสติก 4. น้ำมันและเชื้อเพลิงแร่ 5. เหล็กและเหล็กกล้า 6. เครื่องมือวัดความแม่นยำ 7. ยานยนต์และชิ้นส่วน 8. ผ้าถัก 9. สารเคมีอินทรีย์ 10. สินค้าประเภทเหล็กและเหล็กกล้า สินค้าส่งออก เวียดนามมีสินค้าส่งออก 19 รายการ โดยมี 5 รายการที่มีมูลค่าสูงสุด ได้แก่ คอมพิวเตอร์และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ โทรศัพท์และอุปกรณ์ เครื่องจักรและอุปกรณ์ สิ่งทอและเครื่องนุ่งห่ม รองเท้า เหตุผลสำคัญที่ทำให้เศรษฐกิจเวียดนามเติบโตอย่างรวดเร็ว คือการปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจใหม่ ผ่านยุทธศาสตร์ที่สำคัญ รวมไปถึงจากดัชนีตลาดโลจิสติกส์ใหม่ทั่วโลกในปี 2564
ธงประจำชาติเวียดนาม ธงแดงดาวเหลือง เริ่มใช้ครั้งแรกเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน พ.ศ. 2498 สีแดงนั้นหมายถึงการต่อสู้เพื่อกู้เอกราชของชาวเวียดนาม สีเหลืองคือสีของชาวเวียดนาม ดาวห้าแฉกนั้นเป็นที่เข้าใจกันทั่วไปว่าหมายถึงชนชั้นต่างๆ ในสังคมเวียดนาม ชุดประจำชาติเวียดนามหรือชุดอ่าวหยาย เป็นสัญลักษณ์แห่งความงามที่โดดเด่นที่สุดของประเทศ เทศกาลประเพณีวันปีใหม่เวียดนาม เทศกาลนี้มีรากฐานมาจากจีน ชาวเวียดนามมักจะไปเยี่ยมหลุมศพบรรพบุรุษก่อนวันตรุษจีน ตกแต่งบ้านด้วยดอกไม้และธงสีแดง และเตรียมอาหารพื้นเมืองที่เรียกกันว่าบั๋นเต๊ด เทศกาลไหว้พระจันทร์ เทศกาลไหว้พระจันทร์ได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมจีน ยังจัดขึ้นในวันเวียดนามในวันที่ 15 ของเดือนจันทรคติที่ 8 เหมือนกับเทศกาลไหว้พระจันทร์ของจีน เทศกาลโคมไฟฮอยอัน จัดขึ้นในวันที่ 14 ของเดือนจันทรคติแรก ถือเป็นการเตือนถึงวันเพ็ญครั้งแรกของปี พระจันทร์เต็มดวงมีความหมายเป็นพิเศษสำหรับทั้งผู้นับถือศาสนาพุทธและผู้ไม่นับถือในศาสนาในเวียดนาม วันรวมญาติ การล่มสลายของรัฐบาลไซง่อน การสิ้นสุดของสงครามเวียดนาม การปลดปล่อยเวียดนามใต้ ล้วนเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 30 เมษายน 1975 ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เป็นวันประกาศอิสรภาพของเวียดนาม วันประกาศอิสรภาพครั้งแรกในเวียดนามจัดขึ้นเมื่อวันที่ 2 กันยายน พ.ศ. 2488 คำประกาศอิสรภาพ ซึ่งประกาศอย่างเป็นทางการว่าเวียดนามเป็นอิสรภาพจากการปกครองของอาณานิคมของฝรั่งเศส อาหารประจำชาติของเวียดนาม เฝอลักษณะเหมือนกับก๋วยเตี๋ยวน้ำของบ้านเรา ต่างกันที่เส้น น้ำซุป และเครื่องเคียง ส่วนใหญ่จะเป็นเฝอเนื้อและเฝอไก่ เป็นเมนูอาหารประจำชาติเวียดนามที่สามารถหาทานได้ทั่วไป สถานที่เที่ยวเวียดนาม 1 ยอดเขาฟานซีปัน ภูเขาฟานซีปัน โดยเทือกเขาฟานซีปันได้ฉายาว่าหลังคาแห่งอินโดจีน ฟานซีปันจึงเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในประเทศเวียดนาม อีกทั้งยังเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในแถบอินโดจีนอีกด้วย 2 โบสถ์ซาปา เป็นไอคอนของเมืองซาปาที่นักท่องเที่ยวต้องมาถ่ายรูปเช็คอิน โดยประวัติของโบสถ์แห่งนี้สร้างขึ้นโดยชาวฝรั่งเศสในช่วงปี ค.ศ.
1895 ไฮไลท์ของโบสถ์หินซาปาคือสถาปัตยกรรมฝรั่งเศสในสไตล์คาทอลิกแบบดั้งเดิมและหอระฆัง น้ำตกสีเงิน เป็นน้ำตกที่สวยที่สุดของเมืองซาปา โดยไหลจากยอดเขาฟานซิปันลงสู่ด้านล่างมีความสูง 100 เมตร ที่นี่น้ำไหลลงมาเป็นชั้นๆ ซึ่งน้ำตกสีเงินมีความเชื่อว่าเป็นเหมือนดั่งมังกรสีขาวก้มลงมาจากท้องฟ้า เรียกได้ว่าเป็นความงามแห่งธรรมชาติ